สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็อยู่ที่ตึก MIXT จตุจักรนะ คือวันนี้น้องพิมพ์ป๊าป๊าแล้วก็ครับเขาไปถ่ายคลิปกันที่ตลาดนัดสวนจตุจักรป๊าบอกว่ามันร้อนไม่ให้ไปป๊าเลยบอกว่าให้แม่เดินเล่นอยู่ในมิกเราจะไม่เดินเล่นเฉยๆเราจะไปจุ่มกัน เดี๋ยวเราจะไปร้านของเล่นนี่เห็นไหม ชั้น2ตึก MIXT จตุจักรนะคะ มันจะมีของสุ่มของ โมเดลนู่นนี่ของเล่นเยอะมาก เคยมาไปครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่จะไปสุ่มอีกนี่น่ารักเนี่ยแม่ชอบมากเลยพวกที่เป็นป๊อปบีเนี่ย น่ารักสุด ฝาแฝดนี่ก็น่ารักนะเนี่ย โอ้ยมีแต่ของน่ารัก เด็กอ้วนนี่ก็น่ารักนะเนี่ย ปุ๊อ๋อคอนี้นะคะ แม่ยังขาดตัว นี้ แล้วก็ ตัวนี้ที่อยากได้คือขาด4ตัวแต่มี2ตัวที่อยากได้ เราจะลองจุ่มดูไหมว่าเราจะได้ไหม แต่ถ้าได้ซ้ำจะทำยังไงอ่ะวันนี้น้องพิมพ์ไม่มาช่วยแม่จุ่มด้วย เอ้าทำไมอันนี้450เพราะว่าเป็นอะไรอ่ะมีจุดด้วย อุ้ยมิกกี้เมาส์ก็น่ารักนะเนี่ยดูฉี่ น่ารักทุกสิ่งเอาอะไรดี คราวที่เราก็มาซื้อแหละร้านนี้จำได้ แม่กวัก แม่กวักต่างๆค่ะ100 บาท คุโรมิ นี่อุ้ยคุโรมิอันนี้น่ารักมากอ่ะ300โอ้ยดูดิพิมพ์ต้องชอบแน่ๆเลย ฮะ นี่เท่าไหร่อ่ะ400 บาท ราคาก็โอเคนะไม่แรง อันนี้เป็น Forest Party อันนี้ก็น่ารัก แต่เวลาเก็บทีมันชอบใช่ไหมแล้วมันก็อยากยกบล็อกอยากได้หมดเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวดู Animal สิ Animal นี่ก็น่ารักนะ โทรไปหาน้องพิมพ์ถ่ายรูปส่งไปให้น้องพิมพ์ดูให้น้องพิมพ์จุ่มให้ดีกว่า เพราะว่าตัวเองจุ่มเราจะโชคไม่ดีให้พิมพ์จุ่มให้พิมพ์มาเขาวงอันนี้มา ซึ่ง อันนี้มีจุดด้วยเขาบอกว่า400เท่ากันแหละแต่เขาติดว่า410จริงๆ400เท่ากัน ไม่รู้ว่ามันแตกต่างยังไงนะแต่ว่าก็จะเชื่อน้องพิมพ์จะเอาอันนี้นะคะ นี่นะซื้อแล้วน้องพิมพ์จุ่มให้อุ้ยขอโทษแกะหน้าร้านเลย อ๋อเขามีแกะตรงนี้ แม่อยากได้ตัว นี่นะคะ คือน้อง Little Raccoon แล้วก็หรือไม่ก็คือน้องFirefly ก็คือหิ่งห้อยนะ ดูซิว่าน้องพิมพ์จะทำให้แม่สมหวังไหม อะไรก็จริงๆแล้วมันขาดไป4ตัว อะไรเอาขาดเลย อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ไม่ซ้ำตัวเดิมอะก็พอใจละ เพราะว่าเรามีอยู่8ตัวแล้วใช่ป่ะ เราอย่าไปดูการ์ด การ์ดกระเด็นอุ๊ยมีฐาน มีฐาน มีฐาน ตัวอะไรอะ ซ้ำหรือเปล่า โอ้ยเป็นหมวกซ้ำแน่เลยอะ ซ้ำแน่เลย มันเป็นหมวก โอ้ตัวนี้มีแล้วนะคะ นี่น้องพิมซ้ำนะลูก คราวนี้ไม่ได้มาจุ่มให้แม่เองนะ มือไม่ดี ว้า อ๋อ ดูเต็มเลย อุ้ย วันนี้ น่ากลัวแท้ โอ้ย ตัวนี้ 1,320 อันนี้ตัวใส 3,500 เนี่ย มีพี่แจ็คสันหวังด้วย อันนี้เป็นที่ชาร์จนะ คืออันนี้จะรู้เลยว่าเป็นตัวนี้ใช่ไหม 580 580เป็นแนวมดเอ็ก อัลตร้าแมน ป๊อบบิน 120 บาท น่ารักจัง เป็ด 790 น่ารักจังเลยอ่ะ ป๊อบบินทั้งหลายแหละ แต่ว่าอันนี้ราคาสูงนิดนึงนะ มันจะมี 150 ก็มี แต่บางตัวแบบ ที่แม่ชอบเนี่ย ดิมู 370 แน่ โอ้ น่ารักเนี่ยก็ราคาก็ประมาณ 120 150 180 แล้วแต่ 100 ก็มีนะ แต่อยากไปตักที่ร้านมากกว่าเนาะ แต่ที่ร้านตอนนี้แบบยากที่จะไปตักอะ น่ารักทุกตัวเลย โอ้ยน้องโอไซตอนนี้ 2,250 แน่ อันนี้ลุงบอมไม่กลับหัวอ่ะเป็นแบบนี้หรอ 890 อ๋อ อันนี้อาจจะเป็นของแรนะตู้เนี้ยราคาสูงสูง น้องเป็ดอันนี้ น้องเป็ดดอกไม้ 1,150 เนี่ย อ๋อ ถ้าเป็นเป็ดหมวกจะถูกหน่อย เป็ดดอกไม้จะแพง เป็ดดำน้ำก็ 950 เป็ดยังไม่เคยมีเลย นี่ตัวนี้มันเป็นตัว Secret นะ 2,890 เราจะเดินดูไปเรื่อยๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ในตู้นี่น่าจะเป็นแบบ <laughs> ของที่ราคาค่อนข้างสูง เขาก็จะเช็คการ์ดแล้วทั้งนั้นน่ะเนี่ย อ๋อ ไม่แพงก็มี 400 อะไรอย่างนี้ นี่ไงน้องโอไซมีคนบอกให้แกะโอไซแต่โอไซแพงอะค่ะ <laughs> เนียวตะอุ้ยตัวนี้ตั้ง890แน่ เมื่อกี้ตู้นี้ก็มีนะเนียวตะอันนี้650เราก็ต้องช็อปนิดนึงนะคะเพราะว่าตู้พวกเนี้ยเขาเป็นตู้แบบคนเช่าใช่ไหมแล้วก็เอาของมาวางเราชอบตู้ไหนเดี๋ยวเขามาเปิดให้ อันนี้เป็น น้องฮาชิปุปุ โอ้ monster น่ารักทั้งนั้นเลย มอลลี่น่ารักจังมอลลี่เพียบเลย มีมอลลี่แบบที่เราอยากได้ไหม อันนี้ เราอยากได้อันนี้เพราะว่าเราขาดอยู่แต่มัน650เจอในเว็บมัน500กว่าเองอะฉะนั้นถ้าวันนี้เดินเจอประมาณ500เราก็จะเอานะ แต่อันนี้มันตั้ง650นะ เขาฮิโรโนะต่างๆก็น่ารักมาก ชอบไปหมดนี่ถ้าเก็บหมดก็คือล่มจมแน่นอนอ่ะเนี่ยฮิโรโนะ เราอย่าไปเราอย่าไป อ๋ออุ๊ยอันนี้น่ากลัว เปิดคืออะไรเนี่ย นี่ไง อันนี้เขาใช้การแล้ว อ๋อแต่ที่เขาขายเป็นตัวที่เรามีหมดแล้วเลยฮาชิปุปุเนี่ย นี่ Baby Tree ร้านนี้คราวที่แล้วพิมพ์มาจุ่มร้านนี้390มั้งตอนนี้ราคาขึ้นเป็น550แล้ว แล้วก็บางร้านแม่เห็น600กว่าค่ะ700ก็มีนะ Baby Tree คือราคาขึ้นไปแล้ว อุ้ยน่ารักจังเลย
เอาเบอร์นี้เลย
แล้วแต่น้องเลยอันไหนก็ได้ อ๋อนี่เป็นเจ้าหญิง ร้านโพนี่ไทยชอปของพี่ไบรท์ เราก็คราวที่แล้วเรามาหมุนกาจาปอง ที่เป็น ป๊อปบีนไปอันหนึ่งนี่ห้อยมาด้วยนี่ได้อันนี้นะคะ ได้น้องคนนี้ เราจะหมุนอีกดีไหมเนี่ยแล้วมันมีอะไร น่าสนใจบ้างเข้าไปดูดีกว่า อันนี้เป็น Baby Tree แบบจิ๋ว จุ่มละ99น่ารักไหม มอนลี่550พี่ไบร์ทมีอะไรขายบ้าง Sanrio Character อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อแบบนี้ Monster คอนี้น่ารักมากเลยมันเขียนว่าชื่อว่า Mischief Diary คือมันจำเป็นมี2ตัวแบบนี้เหรอ เฮ้ยเหมือนน่ารักทุกตัวนี่ จุ่มอันนี้อันหนึ่งดีไหมน่ารักจังเลยอ่ะ อ๋อตู้นี้ขายแมวตาก โอ้ราคาแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่แม่สอยมาหนึ่งแล้วนะ Monster เดี๋ยวไปแกะกันว่าเป็นยังไง นี่โหเนี่ยโอไซที่น้องๆบอกว่าให้แกะราคามันแรงนะคะหลายพันไม่ไหวอ่ะ ได้มาแล้วนะคะ Monster Mischief Diary คือดูแล้วอ่ะ อันไหนก็ได้เลยเพราะว่าน่ารักทุกอันน่ารักทุกอันเลยจริงๆอยากแบบยกบล็อกมาเลยด้วยแล้วตอนจุ่มเมื่อกี้นี้ก็คือมันมีครบบล็อกด้วยแต่ว่าไม่เอานะคะเอาตัวเดียวเปลืองตังค์น่ารักทุกตัวแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆอ่ะอยากได้ตัวที่ต่อยมวยหรือไม่ก็คือที่มันจะมีวันใช่ไหมวันจันทร์อังคารพุธเราอยากได้วันที่ต่อยมวยก็คืออังคารหรือว่าพุธที่มันยืนหันหลังให้กันน่ะแต่ถ้าได้อันอื่นน่ะก็น่ารักหมดวันจันทร์ก็น่ารักนะมันเป็นผีสองอันวิ่งเนี่ยอันเนี้ยน่ารักน่ารักทุกอันเลยอันไหนก็ได้ แกะ อันนี้จุ่มเองนะแต่ว่าอันไหนก็ได้ แป๊บนึงนะคะ นี่ นี่ถุงเขาก็น่ารัก มี2ตัว มี2ตัวนี่นะ1 2ตัวไหน ชวเป็นผี เดี๋ยวอันไหนอะ แกะก่อนไม่รู้เลยนะคะไม่รู้เลยอันไหน ชึบ อันนี้อ๋อเป็นตัวแบบว่า ยิงธนูเป็นความรักถือนี่เขาถือหัวใจเห็นเปล่าแล้วนี่เขายิงธนูแต่แม่ไม่อยากเอาออกมาเดี๋ยวมันหัก ถ้าเกิดเป็นข้างกล่องจะเอาให้ดูก็คือตัวนี้วันอะไรอะ แป๊บนึงนะวันพฤหัสเห็นวันพฤหัสเปล่าน่ารักนะ วันคือบอกแล้วว่าตัวไหนก็ได้น่ารักทุกตัวอันนี้ก็น่ารักดูดิของจริงน่ารักมาก น่ารักเนาะ ถือว่าโชคดีแล้วกันไปจุ่มอีกดีไหมเนี่ยโอ้โฮซีรีส์นี้น่ารักมากคอนี้น่ารักมากชอบ งั้นก็ลากันไปก่อนนะคะเพราะว่าเด็กๆเขาช้อปปิ้งที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเจอเขาก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาเขาไปจุ่มบ้างลากันไปก่อนนะคะวันนี้แม่เพิ่งได้2ตัวเองอะ